สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนอ่านหนังสือมานะมานีป.5 เป็นหนังสืออ่านเพิ่มเติมภาษาไทย เราก็จะมาอ่านกันในบทที่2 จำกับจด เนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปอ่านกันเลย เจ้านิลโตขึ้นมาก พ่อของปิติฝึกให้มันทำตามคำสั่งได้หลายอย่างแล้ว แต่ยังขี่ไม่ได้จะต้องฝึกให้มันคุ้นกับการบรรทุกน้ำหนักเสียก่อน นับวันปิติยิ่งรักเจ้านิลมากขึ้น เจ้านิลก็รักปิติมากเช่นกัน มันช่วยบรรทุกอาหารปลานะครับ ให้ปิติไปเลี้ยงปลานิลทุกวัน และชอบเล่นสนุกกับปิติ ถ้าปิติเผลอมันจะเอาหัวชนจนเขาเซ แล้วมันก็ชอบใจ ร้องฮี่ฮี่พลางกระโดดยกขาหน้าทั้งสองขึ้นตะกุยอากาศ ปิติลุกขึ้นได้ก็โผนเข้ากอดคอ เจ้านิลโหนไว้ไม่ยอมปล่อย เจ้านิลพาวิ่งไปรอบๆบ้าน ปิติโหนต่องแต่งพลางร้องว่า เจ้านิลกินขนุน วิ่งหัวซุนหมุนไปหมุนมา ตกลงไปในบ่อปลานิลล่อเหลือแต่ลูกตา เจ้านิลฟังไม่รู้เรื่องได้แต่ร้องฮี่ฮี่ เย็นวันเสาร์ปิติจูงเจ้านิลไปเที่ยวบ้านวีระ วีระกับเพชรบรรจุน้อยหน่าดิบ ลงในเข่งเสร็จพอดี พอทั้งสองเห็นปิติกับเจ้านิลมาก็ดีใจ ชวนปิติไปนั่งกินน้อยหน่าสุก ที่แคร่ใต้ต้นมะไฟ ปิติปล่อยให้เจ้านิลไปกินหญ้าและเล่นกับเจ้าจ๋อ แต่เจ้านิลยังคงเล่นอยู่ใกล้ๆไม่ยอมไปห่างจากปิติ เมื่อไรเธอจะขี่มันได้ล่ะปิติ เพชรถาม พ่อบอกว่าปีหน้า ตอนนี้กำลังฝึกมัน ปิติตอบ เขาบิน้อยหน่าออกกินอย่างเอร็ดอร่อย เจ้านิลอายุเท่าไรแล้วล่ะปิติ วีระถาม ฉันจดเอาไว้ในสมุดบันทึก จำไม่ได้ว่ามันอายุเท่าไรแน่ ต้องกลับไปดูในสมุด แล้ววันหลังฉันจะบอกให้ ปิติพูด เธอเอาแต่จดไม่รู้จักจำ ทุกอย่างก็อยู่ในสมุด อยู่ในตำราหมดนะสิปิติ วีระว่า ถ้าฉันอยากรู้อะไรเมื่อไร ฉันไปเปิดดูในสมุดก็รู้ได้นี่นา หรือเธอไม่จด ปิติถามย้อน วีระหัวเราะพลางพูดว่า จดสิ จดเพื่อกันลืม แต่จดไว้ในสมองเสียก่อน แล้วจึงจดลงในสมุด และก่อนจดต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ เพราะถ้าจำหรือจดสิ่งที่เราไม่เข้าใจก็นำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ เสียเวลาจดและจำเปล่าๆ จดในสมองจดได้อย่างไร ปิติสงสัย จดในสมองก็คือจำ เข้าใจและจำให้ได้ก่อน แล้วจึงจดลงสมุดเพื่อกันลืม ถ้าเราจะนึกถึงอะไร เราก็นึกได้ทันที เพราะเราจำได้ แต่ถ้านึกไม่ออกจริงๆ จึงไปเปิดดูที่จดไว้ในสมุด วีระอธิบาย มิน่าล่ะ วีระจึงตอบอะไรๆได้ทันที เออ ความจำนี่มีประโยชน์มากนะ ปิติพูด ใช่สิ ลุงของฉันบอกว่าความจำมีประโยชน์มากเหลือคนนาเชียวละ วีระเสริม ฉันขอยืมหนังสือจากห้องสมุดมาเล่มหนึ่ง มีกลอนของครูเทพอยู่บทหนึ่ง พูดถึงประโยชน์ของความจำ ปิติสนใจมาก ฉันอยากอ่านบ้างจัง ฉันจะไปหยิบมาให้ วีระพูด แล้วรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้าน เพชรนั่งมองดูเจ้านิลอยู่นาน แล้วจึงพูดว่า เจ้านิลนี่ยิ่งโตยิ่งสวย รูปร่างแข็งแรงสมบูรณ์ดี มันมีอาหารกินอย่างสมบูรณ์และเธอก็เอาใจใส่ดูแลมันอย่างดี ปิติพยักหน้าพลางอวดว่ามันรู้ภาษายังกับคนเชียวละ ชอบเล่นซนเหมือนเด็กๆ ยายเคยว่าฉันกับเจ้านิลเป็นสองเกลอ เล่นกันเป็นอาจิณ วีระลงมาจากบ้าน ถือหนังสือมาด้วยเล่มหนึ่ง ปิติรีบขอมาเปิดดู เขาเปิดสารบัญดูชื่อเรื่อง พอพบเรื่องความจำก็อ่านออกเสียงเบาๆ ความจำ ความจำดีนี้มักสร้างนักปราชญ์ คนฉลาดจำแม่นแสนเหมาะเหม็ง คนขี้ลืมถึงฉลาดขาดจำเอง มัวแต่เพ่งเพียรจดก็หมดดี ตู้สมุดไม่บอกออกมาได้ ว่าอะไรอยู่ไหนให้ถ้วนถี่ ถึงอ่านแล้วลืมเสียก็เสียที ต้องอ่านค้นป่นปี้เสียเวลา คนช่างจำคลำถูกทุกเรื่องผุด เปิดสมุดพบง่ายไม่หนักหนา พ้นทิ้งทอด รอดจำนน ทุ่นค้นคว้า ความจำสารพัดให้กำไรงาม ทุกนาทีมีแต่จะได้เปรียบ คนขี้ลืมหลงเทียบก็งุ่มง่าม คนหนึ่งบวกคนหนึ่งลบจบโมงยาม ยิ่งนานปีมีแต่ความปราชัย
ดีจริง ใครนะแต่ง ปิติพลิกดูที่หน้าปกหนังสือ พบชื่อผู้เขียน ชื่อ ครูเทพ จึงถามวีระ ครูเทพนี่เป็นใครนะวีระ ท่านชื่อเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี เวลาท่านเขียนหนังสือหรือแต่งโคลงกลอน ท่านใช้ชื่อว่าครูเทพ ชื่อครูเทพจึงเป็นนามปากกาหรือนามแฝงของท่าน วีระชี้แจง ฉันเคยได้ยินคำว่านามปากกาและนามแฝงบ่อยๆ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร นึกว่าเขาจารึกชื่อลงที่ปากกาเสียอีก ทำไมนักเขียนจึงต้องใช้นามปากกาหรือนามแฝง คุณครูเล่าให้ฉันฟังว่า การที่นักเขียนใช้นามปากกานั่นมีเหตุผลหลายประการ เช่น ไม่อยากให้ใครรู้ชื่อจริง เพราะกลัวว่าเรื่องที่เขียนจะไม่ดี บางคนก็ใช้เพื่อให้ดูโก้เก๋ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้พระนามแฝงเมื่อทรงพระราชนิพนธ์บทความต่างๆ เพราะพระองค์ไม่อยากให้ใครทราบว่าเป็นบทความของพระองค์ เพื่อว่าใครที่มีความเห็นแตกต่าง จะได้กล้าแสดงความคิดเห็นคัดค้านพระองค์ได้ ต่อมาก็กลายเป็นความนิยมใช้นามปากกากันทั่วไป ฉันอยากอ่านบทความที่ท่านทรงพระราชนิพนธ์ ปิติปรารภ เธอเรียนชั้นสูงขึ้น จะต้องได้อ่านแน่ๆ บทความของพระองค์อ่านแล้ว ให้ความรู้สึกเกี่ยวกับความรักชาติบ้านเมืองได้ดีมาก ถ้าฉันจะเขียนเรื่องบ้างจะใช้นามแฝงหรือนามปากกาได้ไหม วีระหัวเราะ ได้สิ เธอจะเขียนเรื่องอะไรล่ะ นี่พวกฉันกำลังเตรียมจัดทำหนังสือพิมพ์ประจำห้องชื่อเส้นชัย ฉันเป็นบรรณาธิการเองแหละ ปิติตื่นเต้นมาก เธอเขียนเรื่องลงด้วยหรือเปล่าล่ะ เขียนสิ ในนามแฝงด้วยล่ะ เขียนกลอนด้วย ฉันจึงขอยืมหนังสือโคลงกลอน ของครูเทพมาอ่านอย่างไรล่ะ วีระตอบอย่างภาคภูมิ เธอใช้นามแฝงว่าอย่างไร อ๊ะ บอกไม่ได้สิ เป็นความลับ ถ้าทำหนังสือเสร็จ เราจะเอาไปไว้ที่ห้องสมุด เธอไปอ่านดูสิ แล้วลองทายว่าฉันใช้นามแฝงว่าอย่างไร ปิตินึกสนุกมาก คิดอยากจะทำหนังสือพิมพ์ประจำห้องของตนบ้าง จึงสอบถามวิธีทำจากวีระ วีระอธิบายว่า เรามีกรรมการจัดทำหนังสือพิมพ์อยู่แล้ว คุณครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษา เราตกลงกันว่าจะทำหนังสือพิมพ์เพื่อให้ความรู้ด้านต่างๆ และมีบทความกับเรื่องสนุกๆลงด้วย ใครจะเขียนเรื่องอะไรก็รับไป ฝ่ายศิลป์ก็รับหน้าที่เขียนรูป ประกอบเรื่อง เขียนการ์ตูนสนุกๆบ้าง ใครเขียนเรื่องอะไรก็เขียนด้วยลายมือสวยๆ ใช้กระดาษขนาดเท่ากัน เสร็จแล้วก็มารวม เย็บเป็นเล่ม ฉันกะว่าหนังสือมีความยาว ประมาณ50หน้า แล้วเขียนปกสวยๆ ทำ2เล่ม เล่มหนึ่งเก็บไว้ที่ห้องเรียน อีกเล่มหนึ่งนำไปไว้ที่ห้องสมุด ฉันตั้งใจจะออกหนังสือพิมพ์3เดือนต่อ1เล่ม ปลายปีจะทำหนังสือที่ระลึกเพื่อเป็นอนุสรณ์ เพราะปีนี้พวกเราเรียนเป็นปีสุดท้ายแล้ว
ดีจริง ฉันจะไปชวนเพื่อนๆ
ทำหนังสือพิมพ์ประจำห้องบ้าง เออ เธอเขียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรล่ะ เรื่องเข้าใจแล้วจำไงล่ะ ฉันจึงอ่านกลอนของครูเทพประกอบความคิดในการเขียน เพื่อให้เพื่อนๆเห็นประโยชน์ของความจำด้วยความเข้าใจ
ปิติอ่านกลอนในใจทบทวนอีกครั้ง กลอนบทนี้ดีจัง
ต่อไปนี้ฉันจะทำตาม เมื่อเข้าใจแล้วจำให้ได้และจดด้วย เมื่อจะใช้จะได้ไม่ต้องคอยไปเปิดสมุดดูบ่อยๆ ถ้าทำได้อย่างนี้เธอก็เรียนเก่งขึ้น และฉลาดขึ้นกว่าเดิมอย่างที่ครูเทพท่านว่า ความจำดีนี้มักสร้างนักปราชญ์ ปิติหันไปถามเพชร เธออ่านหนังสือเล่มนี้หรือยังเพชร วีระให้ฉันอ่านแล้ว ฉันชอบกลอนของครูเทพอยู่หลายบท เรื่องแม่จ๋าก็ดี แต่ฉันไม่เข้าใจคำอยู่หลายคำ เพราะเป็นภาษาอังกฤษ วีระช่วยอธิบายให้จึงเข้าใจ เพชรนี่เก่งนะ เพิ่งเรียนหนังสือแท้ๆ ก็อ่านหนังสือได้ตั้งเยอะ ปิติชม เขาจำเก่ง บอกอะไรหรือฟังอะไร ครั้งเดียวก็จำได้เพราะตั้งใจ ทั้งเป็นคนช่างสังเกตช่างซักช่างถามด้วย ถึงแม้จะต้องช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างหนัก เขาก็พยายาม ปลีกเวลาศึกษาหาความรู้ สงสัยอะไรก็ไต่ถามฉันกับลุงจนเข้าใจ ครูประจำชั้นของเขาบอกลุงว่า กลางปีนี้เพชรอาจจะได้เลื่อนขึ้นไปเรียนชั้นป.4 วีระบอก ปิติพูดอย่างตื่นเต้น ดีจริง ฉันอยากให้เพชรขึ้นมาเรียนชั้นป.5 กับฉันจัง เพชรได้ฟังก็รู้สึกตื้นตันใจที่เห็นเพื่อนๆ มีความรักและหวังดีต่อเขาทุกคน ถึงเขายากจนข้นแค้นก็ไม่มีใครดูถูกเหยียดหยาม คอยให้ความช่วยเหลือเสมอมา พอเขาได้ดีก็ยินดีด้วยอย่างจริงใจ มิได้มีความคิดอิจฉาริษยาแต่ประการใด ขอบใจปิติมาก เพชรพูดด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง เพื่อนๆช่างดีต่อฉันเหลือเกิน ก็จบนะครับ